รองเท้าที่เกิดมาเพื่อเดินป่า แต่วันนี้ผมจะให้มันทำอีกหน้าที่หนึ่งนี่คือ Hoka Hopara ทู รองเท้าที่เกิดมาเพื่อเดินในป่า แต่วันนี้ผมจะเอามันมาเดินในยิม อย่างแรกเลยที่ประทับใจคือใส่สบายกระชับเท้าสุดๆ เหมาะกับการเดินป่ามากๆ ด้วยผ้าตะข่าย Cordura ทำให้รองเท้าแห้งไวระบายอากาศได้ดี จริง ๆ ใส่เดินในเมืองหรือใส่เที่ยวก็สบายนะครับ แต่สำหรับสายออกกำลังกายอย่างเรา แค่นี้มันยังไม่พอ ต้องลองให้สุดพอได้เอามาใช้ในยิม ก็ถือว่าเขาทำได้ดีในระดับหนึ่งดีกว่ารองเท้าวิ่งทั่ว ๆ ไปแน่ๆ เพราะพื้นรองเท้าแน่นกว่าไม่ยวบ ช่วยให้การยืนมั่นคงขึ้น แต่ก็ยังสู้รองเท้าที่เกิดมาเพื่อ weight training โดยเฉพาะไม่ได้ เพราะพื้นรองเท้าด้านหน้าของ Hoka Hopara ทู ถูกออกแบบให้ยกสูงทำให้ปลายเท้าถูกยกตาม ส่งผลให้การยืนไม่เต็มเท้า เมื่อเล่น weight ที่ต้องการความมั่นคงสุดๆ อย่างท่า squat หรือ deadlift อาจทำให้เสียสมดุลได้ แต่ถ้าใช้เล่น weight เบาๆเข้าเครื่องในยิม หรือทำโปรแกรม HIIT ก็ถือว่าผ่านใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลย แต่ถ้าเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน ผมให้ สิบ เต็ม สิบ เลยครับ ใส่สบายดีไซน์เท่วัสดุดี กระชับเท้ามากๆเหมาะกับการเดินไปเที่ยว หรือใส่ไปออกกำลังกายแบบไม่ได้จริงจังมากก็ยังทำได้ดี สรุปเลยเอามาเล่น weight ได้ แต่ไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุด สุดท้ายแล้วผมซื้อเพราะความชอบล้วนๆครับ